वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนปี 2566 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะความเชื่อมั่น จะนำทางให้เราพบเจอกับสิ่งที่ดีเสมอ แต่บางครั้งการที่เราจะพบเจอในบางอย่างเวลาย่อมแตกต่างกันออกไป บางคนก็ เนาะทำดีจนท้อค่ะ บางทีทำทุกอย่างแต่ทำไมมันไม่ดีสักที เพราะฉะนั้นจงสร้างพลังบวกค่ะ ค่อยๆสะสมทำที่เราทำได้ บางครั้งถ้าทำเกินตัวเราเองเราก็จะทุกข์ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ถ้ามาพูดถึงในเรื่องความสุขความทุกข์ความเป็นอยู่มันยาว มันยืดเยื้อยาว เพราะว่าชีวิตของคนเราแตกต่างกันออกไป เพียงแค่ศาสตร์ของการดูดวง ศาสตร์ของการทำนาย ก็เป็นสิ่งอีกอย่างหนึ่ง บางทีมันก็ปลอบประโลมใจให้กับเรา ให้เราได้มีพลังค่ะ แต่เราเชื่อไว้ รู้ไว้ แต่ไม่ได้งมงาย อย่างไงถ้าเกิดใครท้อแท้ติดต่อกับมหาเดวี add ไลน์ add เฟซบุ๊กมาได้เพื่อพูดคุยเป็นพลังใจให้กันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภค่ะ งานมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานปรับขอโทษค่ะจะปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีๆ การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของมหาเดวี จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครองนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคจะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือ การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก The Lover ขึ้นมา คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ความรักคนมีคู่จะได้โชคจากความรักค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล จะสามารถแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แต่ในลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักค่ะ ความรักระมัดระวังนะคะ คนโสดแม้จะพบเจอคนรู้ใจ แต่ความรักให้ระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีเข้ามาจ่ายออกไปไม่เหลือเก็บค่ะ เหนื่อยกับอุปสรรค เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ฝ่าฟันค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ เอกสารที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล อย่าไว้ใจใครมากเกินไประวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อย่างที่มหาเดวีบอกไว้เสมอ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ บางทีพูดกับเราอย่างดีแต่ลับหลังก็เนาะ บางทีความอิจฉาริษยาผลประโยชน์มักจะก่อเกิดความโลภความอิจฉาคำพูดการทิ่มแทงเสมอค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ การติดต่อการพบปะจะประสบความสำเร็จค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน ปี 2566 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะ มีความรักความสุขความสมบูรณ์แต่อย่างที่มหาเดวีบอก บางครั้งสิ่งที่มีความสุขมันอาจจะมีแฝงในบางอย่าง ไม่ให้ระแวงแต่ก็ให้ระวังค่ะ คนโสดก็เช่นเดียวกันระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินจะมีโชคจากการ ทำงานจะได้งานที่ประสบความสำเร็จ เงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคาร แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่จะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เอกสารการขึ้นโรงขึ้นศาลให้ระมัดระวังกับการเซ็นค้ำสัญญาให้ระวังด้วยค่ะ การเดินทางไกลคนที่คุณรอคอยอยู่คุณจะได้พบเจอ ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังความ การเจ็บป่วยการปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวด้วยค่ะ ระมัดระวังด้วยนะคะ